น้องเห็นส้มเขียวหวานบ่ ส้มหลง 3-4 ลูกคุณแต่ว่ามีปัญญาเอาพี่น้อง นะบ่มีปัญญาเอากินได้แต่มอง เก็บยอดจะนาง โอ้นี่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  ยอดยานางอ่อนอ่อน นี่แหม ปล่อยกบปล่อยปลาเก็บผักขากลับเดินเก็บผัก เก็บยอดจะนางอ่อน อันนี้มันใช่ไหมโอ้ยเกือบแล้วไหมล่ะ บ่แม่น ยอดอะไรก็ไม่รู้ โอ้ยใส่แว่นแขวงชั่วหน่อย เก็บแต่ข้างทางพี่น้อง ในสวนบ่เก็บร้อนอากาศ
เดี๋ยวเกินดิ
เดินนิดนิดทีนิดทีหน่อย ประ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 กันไป กระท่อมน้อยคอยรัก ป่ากล้วยแล้วก็แซมด้วย ส้ม เขียวหวาน ส้มมะนาว ไปไม่ต้องเก็บลึกนัก ร้อน ยาย ร้อนร้อนยายกลับโว้ย นกเหมือนไก่เลยว่ะ ไก่ป่าไง โอ้ตัวเบ้อเร่อเลยอะ ตัวผู้อะน่ะ เพราะมันออกแดงๆ
มาเจอทุกเช้าไอ้ตัวนี้
ตัวเบ้อเร่อเลยแก่แล้วล่ะกินเหนียวกินไม่ได้แล้วเหนียว <laughs>
หากินตามผสมอะ เจอทุกเช้าเลย
โอ้ได้เยอะนี่เนี่ยแค่เดินมาเนี่ย
ตัดนี่เพื่อที่ต้องมาลุยนี่วันละนิดละหน่อย คือสวยกันละ
เมื่อเช้าเห็นแต่งตัวหรอ แต่เอา
เจ๊ไม่ต้องไปตัดเนอะเดี๋ยวผมไปตัดเอง เดี๋ยวก็ไปตัดไปเรื่อยๆ
แกจะปลูกทำอะไรล่ะ
ต้องเอาลงเดี๋ยวเป็นปลาเหลา
ทุกที่เขาปลูกอะไรตรงเนี้ยกระทิวอ่ะ
พุทโธ
อ๋อ ที่จริงปลูกฟักทองไม่น่าจะรกเนาะ
โอ้ย อย่าไหลนี่
ก็ฟักทองมันเถามันคุมไม่ใช่เลย
อย่าไม่ได้กินข้าวทอง
<laughs> ไปเจอฟักทองคุมเนี่ย ไม่ออกไม่ฟอกฟักเนี่ยปีนี้
ต่างหวานอร่อยน่ะที่เดิมมันมีฟักอ่ะ
ไม่เห็นมีเลยเนี่ย
ที่นี่ต่างกระดาษ
ที่เขาบะดองอะนะ
แต่ให้ไม่ถูก
ฉันนี้ถ้ามีเนื้อที่อีกไร่นึงนี่สงสัย จักอะไรอะเนาะ เต็มหมดเหมือนกันละ จนไอ้ปูบอกแม่ โอ้ย โอ้ย อันนี้เมื่อไหร่มันจะเต็มกะลาแล้วเนี่ย
สิ้นเดือนแล้ว
1 เดือนเต็มๆมันถึงจะเต็มกะลาใช่ไหม แล้วถึงเก็บทีเนี่ยนะ ใช่ปะ ที่พี่เพนเก็บไปขายอะหรือว่าไง
สิ้นเดือน
ครึ่งเดือนเก็บทีนึง โอ้ยอันนี้ทำไมแม่ โอ้ย
ทำไม
มันย่อยใจจะขาด
มันก็ค่อยเยอะถึงจริง
แก มันไม่ได้ย่อยแม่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 เหมือนน้ำนี่แก
โอ้ยถ้าแม่ก็ต้องเอาทำอ่างมาลองแล้ว
เอาเธอก็เข้าใจว่ามันย่อยแบบ ติ้งติ้งติ้งอะไรเงี้ย
เรื่องอะไรเนี่ยวางเก็บต้ม
ไหน
ลองเรื่อง
มีนิดหน่อยเอง มันร่วงเยอะค่อยเก็บ ปลูกยางนี่ไม่ต้องไปอะไรเลยเนาะ ขุดที่มันร่วงร่วงอย่างเงี้ย เดินสะดุดอะไรวะ ยอดงามใช่
เดินก็ต้องหากลับมาไม่สวย
โอ้นี่ก็สวย
เวียนหัวปะ
ก้มมากๆกินกุ้งฮะกินเยอะเกินนะดิ กุ้งมัน อะไรเขาเรียกอะไรเรสโร มันเยอะ
เก่งที่
เย็นดีเนาะ หน้านอนตรงนี้เนาะ ผูกเปนอนถ้าจะเย็น
มีเองนะเนี่ย เตียงนอนไม่ไป